โอเคครับก็สวัสดียามเช้าสำหรับเช้าวันที่3แล้วนะตอนนี้ก็ยังอยู่ในเมืองเบตงเหมือนเคยนะ และเช้าๆแบบนี้ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการไปหาอะไรกินนั่นเองนะ ไปครับเราจะเดินอีกเส้นทางหนึ่งนะไปหาของกินดูซิว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างนะ ซอยนี้คือซอยที่เมื่อวานตอนเย็นเป็นสตรีทฟู้ดประมาณนี้ เช้ามานี่ ยังไม่มีใครตื่นฮะ แต่ตอนนี้คืออุณหภูมิ 23 องศาฮะผมยังเย็นกว่าห้องแอร์อีกนะ <laughs> อากาศ 23 องศาในเมืองเบตงฮะโอ้โห เย็นฉ่ำชื่นใจ เราเริ่มเจอร้านค้าแล้วครับนี่ก็จะเป็นพวก บะหมี่หมูแดง น้ำเต้าหู้นะแล้วก็มีพวก อาหารใส่กล่อง โอ้นี่เป็นร้านแบบ เก่าๆเลยนะกับตึกแบบเก่าๆอยู่ด้วยกันเลยอันนี้ก็จะเป็นโจ๊ก ร้านโจ๊กเว้ยเฮ้ยมีโจ๊กกบด้วย เป็นโจ๊กกบแต่ผมว่าน่าจะคนละสไตล์กับโจ๊กกบที่ผมไปกินที่สิงคโปร์แน่นอน ของกินเยอะว่ะอ้าวตรงนี้มีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ครับ มาเช่ามอเตอร์ไซค์ได้นะในเบตงมีหลายร้านครับวันละ300นี่คือกระเพาะปลาเจ้าเก่าเหรอครับ ครับ <laughs> โอ้กระเพาะปลาน่ากินนะครับเนี่ย <laughs> เราก็รู้สึกอยากกินกระเพาะปลาอยู่พอดีเหมือนกันนะ ทีเดี๋ยวจะลองเดินเล่นอีกนิดนึงก่อนนะครับดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจให้เราเลือก มีคนแบบว่าเลือกเยอะนะ <laughs> กินกระเพาะปลาหน่อยครับ <laughs> หนึ่งที่ครับผมถ้วยใหญ่เลยครับ เมื่อวานนี้เราก็อยากกินกระเพาะปลาอยู่พอดีเลยใช่ไหมพอดีตอนเช้าเดินมาในซอยแคบๆตรงนี้ครับ มาเจอร้านกระเพาะปลาเห็นว่าเจ้าเก่าเลยนะก็เลยเฮ้ยลองสักหน่อยกัน นี่มาแล้วครับกระเพาะปลาจานใหญ่เลยนะครับ และนี่ก็คือมื้อเช้าของผมนะครับเป็นโอเลี้ยงกับกระเพาะปลานะ ชิมโอเลี้ยงก่อนเลยดีกว่ารสชาตินี่แบบโบราณเลยนะครับโอเลี้ยงก่อนไปก่อน นี่คือของเด็ดของเราก็คือเจ้ากระเพาะปลาเจ้าเก่าครับ กินแบบไม่ปรุงเลยเดี๋ยวนะ อร่อยเลยอ่ะ เฮ้ยกระเพาะปลาดีว่ะ คือไม่ต้องปรุงได้เลยครับกินได้เลยโชว์เนื้อกระเพาะปลาให้ดูสักนิดหนึ่ง น้ำเข้มข้นดีมากครับอร่อยเลย ถึงคนได้แล้วนะ ไปกินปาท่องโก๋ดีกว่านะครับ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
<laughs> ขายยังไงนะเอาสัก
ค่ะ
ตัวละ6อะครับ เอาแค่3ตัวก็พอครับร้านฝั่งซ้ายมือนี่เป็นเหมือนกับ รวมร้านนะฮะคล้ายๆ food court มีหลายๆเจ้านะมารวมกันนะ ผมก็สั่งเป็นนี่ครับปาท่องโก๋กินเล่นนะเพราะว่ากินเรากิน กระเพาะปลามาแล้วอร่อยมากเลย แต่แบบว่าก็ยังอยากกินอยู่ไง <laughs> เพราะว่ามันยังไม่อิ่มแปร่ใช่ไหม เลยเล่น ปาท่องโก๋ไปไหนเลย หนึ่งอันนะครับกินที่นี่เลยครับผม แล้วก็
เต้าหู้ทรงเครื่อง
เหมือนเดิมครับผม ติดใจมากินซ้ำ <laughs> นั่งที่เดิมเลย
แล้วหากลับไปแล้วหาไม่เจอ
เหรอทำไมจะย้ายเหรอไปกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมหาไม่ได้แล้วใช่ไหม
หาไม่ได้
ไม่ได้ต้องกินที่นี่เท่านั้นแหละ
เบตงก็มีเจ้าเดียวแบบนี้แหละ
สูตรใครสูตรมันอ่ะ
สูตรไทยสูตรมันจริงๆอันนี้ถั่ว 100%เลย
ครับผม ครับ ได้มาแล้วครับเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง <laughs> นี่ครับมากินซ้ำครับวันที่2เรา ก็เปลี่ยนเครื่องเคียงนะจากกะหรี่ปั๊บเป็นข้าวเหนียว แต่กะหรี่ปั๊บก็อร่อยมากนะเครื่องแน่นๆครับ หลังจากที่อิ่มท้องไปที่เรียบร้อยนะครับก็มาขี่รถมอเตอร์ไซค์ชมเมืองเบตงนะ แถวๆนี้นี่เป็นเหมือนกับศูนย์กีฬาครับมีสนามกีฬาแล้วก็มีสวนสาธารณะด้วยนะอากาศนี่อย่างเย็นเลยนะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้นี่หนาวมากๆเลยนะต้องขี่ช้าๆนะ ขี่เร็วนี่หนาวสั่นเลยทีเดียว แล้วก็สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้านะฮะเรียกว่าป่าก็ว่าได้นะ นี่ ธรรมชาติดีมากอะที่เบตงและด้านขวามือนี่เป็นเหมือนกับ จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นแบบสวนสาธารณะแล้วก็มีเป็นพวก ประติมากรรมครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเยี่ยมชมสักเล็กน้อยนะ ไปครับไปเดินเล่นชมจุดที่น่าสนใจตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะ ตอนไปเที่ยวสิงคโปร์นี่ก็ไปเดิน park ใช่ไหมเบตงก็มี park เหมือนกันนะ และตรงกลางของ park แห่งนี้ก็เป็นนี่ครับ เป็นลานโล่งๆนะให้คนแบบว่ามานั่งรอแล้วตรงกลางก็แบบว่าเป็นศิลปินกำลัง บรรเลงเพลงนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเพลงแบบว่าเพลงเงียบแล้วกันนะ ฟังเสียงธรรมชาติอย่างเดียวหรือถ้าว่างๆก็มานั่งอ่านหนังสือให้กับน้องแมวฟังก็ได้นะครับ เดินลงมานิดนึงเรามาเจอประติมากรรมปลาทองแล้วก็มานั่งฟังเพลงที่คุณน้องเนี่ยเป่าให้ฟังนะ อากาศโคตรดี <laughs> เดินไปหายใจอากาศสดชื่นมากนะ เย็นฉ่ำชื่นใจ แถวๆนี้เราจะเห็นเป็นรูปปั้นประติมากรรมนะเป็นงานศิลปะที่ดีไซน์ได้ดีเลยครับ และสวนสาธารณะแห่งนี้มีชื่อว่าสุดสยามพาร์คนะโอ้โหชื่อดีนะก็แวะมาเดินเล่นกันได้ครับเช้าๆนี่อากาศโคตรดี เราขี่ลงมาจากสวนนิดเดียวนะเฮ้ยแถวๆนี้เป็นสวน ไหมเนี่ยสวนก็ได้คล้ายๆคลองแบบโอตลุป่ะหรือคลองแม่ข่าเชียงใหม่ ขับไปดูวัดดีกว่านะฮะ อ๋อเราจะเข้าไปดูพระธาตุนะฮะ ข้างหน้าเป็นพระธาตุองค์ใหญ่สีเหลืองเลยล่ะ โอ้และนี่ก็คือพระธาตุที่กำลังซ่อมแซมอยู่นะ กำลังทาสีใหม่แล้วมั้งผมว่าสีเหลืองสวยเชียวแต่ยังทาไม่เสร็จนะ เรามาดูแบบว่า ช่วงเวลาก่อนที่จะสมบูรณ์ครับ โอ้โหมุมนี้สวยเลยครับ เป็นพระอุโบสถนะนี่ ที่เราขึ้นไปดูเจดีย์นะ นี่พระอุโบสถมุมนี้สวยกว่าเยอะเลย เราจะเข้าไปดูพระอุโบสถแบบใกล้ๆกันนะ เป็นการทัวร์ด้วยมอเตอร์ไซค์นะฮะนี่ไงสบายไหม ว้าวภาพนี่แบบ dolly เลยนะเลื่อนไปเรื่อยเลย และวัดแห่งนี้คือวัดพุทธาธิวาสเป็นพระอารามหลวงด้วยนะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบเรื่อยเปื่อยนะมาเจอตรงนี้พอดีเลยนะโอ้สวยงามครับ และด้านหน้านี่ครับผมให้คนดูอะไรโคตรงามอลังมาก พร้อมจะดูกันหรือยัง ไปดูกันเลย นี่ครับโหองค์พระใหญ่นะ นั่งหันหลังอยู่เลยนะ เราจะไปดูองค์พระใหญ่องค์นี้ก่อนเลยนะเพราะว่าอลังมากว้าวเป็นไงครับโคตรงามเลยนะ มุมนี้ยอดย้อนแสงนิดๆดูให้อลังใช้ได้เลยฮะและพระองค์ใหญ่องค์นี้มีชื่อนี่ครับตามนี้เลยอ่านกันเอาเองฮะ ชื่อยาวๆนะ และต่อมาเราก็จะเข้ามาชมความงามภายในโบสถ์กันนะ ไปครับเข้าไปเลยในโบสถ์นะ วัดไทยจบไปแล้วนะมาเจอวัดจีนต่อเลยครับ วัดไทยนี่มีพญานาคใช่ไหมส่วนวัดจีนนี่มี มังกรนะ เราไปพุทธนะ ไปจีน แล้วก็มานี่ครับอิสลามครับผมมา ให้ครบเลยนะที่นี่คือมัสยิดกลางเบตงครับ และแน่นอนนะครับว่าที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือคริสเตียนนั่นเองนะครับมาให้ครบทั้ง4ศาสนากันเลยนะพุทธจีนอิสลามแล้วก็คริสเตียนครับ อารมณ์เหมือนโบสถ์ street art เหมือนกันนะ <laughs> ก็จะมีภาพ จิตรกรรมฝาผนังนะฮะสวยงาม ผมขอเรียกว่าโบสถ์ street art แล้วกันนะฮะชอบมากเลยนะสวยเลยภาพนี้ นี่อยู่ดูบันไดแล้วก่อน เดินขึ้นไปบนก้อนเมฆนะฮะ ไปสู่ อ้อมกอดของพระเจ้านะครับ การมาเที่ยวชมนะ 4 ศาสนานะ 4 ความเชื่อ 4 ความศรัทธานะ ที่เมืองเบตงครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเมืองเบตงนะ นี่ก็2วันแล้ว คงต้องไปเมืองอื่นกันบ้าง ไปครับ ไปเมืองอื่นกันต่อไปดีกว่า แล้วเราก็วาร์ปมาอย่างนี้เลยครับ skywalk อัยเยอร์เวงนะ เป็นแบบว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะ จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วนานแล้วล่ะ ผมเพิ่งจะมาใหม่ของผมแล้วกัน <laughs> ที่เบตงแห่งนี้ครับ ให้ดูมุมนี้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปบน skywalk อ่ะ มุมนี้มุมแรก เราก็ขึ้นมาอย่างชั้นสูงสุดของ ทะเลหมอก เอ้ยเขาเรียกว่า skywalk สิใช่ไหมเออ ชั้นนี้คือชั้น6นะฮะ แต่ชั้น6ไม่มี skywalk ให้เดิน <laughs> skywalk อยู่นู่นครับแต่พอขึ้นมานี้นะฮะ เอ้ยวิวดีนะ เราก็จะเดินลงไปนะฮะ หลังจากที่เราชมวิวชั้น6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอ้ย สูงปี๊ดเลย โอ้รอบๆนี้ได้แบบว่าก็จริงๆ คือ 360 องศา เพราะว่ามันเป็นหอเดขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม รอบนี้ก็คือภูเขามาเลยฮะ วิวสวยมากนะ ถ้าเรามาในช่วงที่มีหมอก ซึ่งคือยามเช้าก็จะได้เห็นหมอกครับ แต่ <laughs> ตอนนี้มันจะเที่ยงอยู่แล้ว คือขี้เกียจตื่นไง เราก็มาชิวๆของเรานะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องหมอกเป็นอย่างใดนะ ครับนี่พามาดู skywalk ตรงนี้ก่อน ก็หลังจากที่เราชมวิวไปหลายชั้นแล้วนะ ด้านหลังของผมนี่ก็เป็น skywalk นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบน skywalk ที่อัยเยอร์เวงกันนะฮะ เรามาเริ่มต้นเดินบน skywalk กันมานะครับไอ้ดูจากชั้นบนที่สวยมากเลยนะฮะ skywalk เป็นงานดีไซน์ที่ดีนะ ชอบเลย แต่ตอนนี้เราเดินนี่ยังไม่เป็นกระจกใสๆเท่าไหร่นะ ตอนที่ผมไปเดินที่เมืองจีนนะกระจกใสๆแม่งยาวเบือเลยนะเออเมืองจีนใครยังไม่เคยไปเดินนะต้องไปนะแม่งน่ากลัวโคตรๆอ่ะ และแล้วเราก็กำลังจะมาถึงตรงจุดที่เป็นกระจกแล้วครับ นี่เลยเห็นยอดไม้ฟาบนี่เห็นไหมเราได้รองเท้าแบบนี้มาด้วยนะฮะ30 บาทนะฮะและค่าตั๋วมาเดินบน skywalk คือ 40อ่ะเบ็ดเสร็จก็ 70 บาทเท่านั้นเอง เดินกันเลยครับกับ skywalk อัยเยอร์เวง แล้วก็ตอนนี้ก็ชมหมอกเลยนะฮะ ซึ่งหมอกตอนนี้มันได้ลอยอยู่บนท้องฟ้านะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกันเอง คือถ้าต้องตื่นมาดูหมอกแต่เช้านี่ก็ไม่ไหวมันง่วงนอนแล้วนะ แต่ว่าหลายๆคนก็ตื่นกันนะ แต่ผมขี้เกียจตื่นครับ ก็เลยพามาดูเป็นนี่แทน หมอกที่มันลอยอยู่ที่เราเรียกว่าเมฆแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าภูเขาอะไรเนี่ยครับ กับวิวแบบร้อย ไม่ใช่ร้อยต้อง360 องศาเลย โคตรเจ๋ง จุดนี้นะเขาบอกว่าความสูงระดับ 2,038 ฟุตเลยนะฮะ จากน้ำทะเลนะ ว้าว มาดูหอคอยกันดีกว่าเนี่ย หอคอย skywalk ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาวันนี้ แล้วไม่อยากจะขึ้นไปบน skywalk ก็มาขึ้นป้อมนี้ได้ ป้อมนี้ป้อมฟรีเลย ขึ้นฟรี ไม่เสียตังค์นะ ผมว่า วิวตรงนี้ก็เจ๋งนะเว้ย ไปดูวิวกันเลย ของป้อมนี้ โอ้โห ป้อมฟรีๆอันนี้ก็ วิวดีไม่แพ้กันครับพอกันเลย แต่ว่าเอ้ยจริงๆตรงนี้ก็สวย นี่เลย มองไปเห็นไหมนี่ เห็นหอคอย สวยงามนะคือตรงนี้เป็นจุด แลนด์มาร์คที่ดีครับต้องมาใครมาเบตงต้องแวะไปเลยนะเยี่ยมชมบรรยากาศ ถ้ามาเช้าก็ได้ดูทะเลหมอกมาสายๆก็ได้ครับ ก็สวยเหมือนกันนะ เราก็โชคดีครับมาเจอเข้ากับแผนที่นะจะได้ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอยู่ตรงไหนยังไงของโลกใบนี้ จากทะเลหมอกอัยเยอร์เวงขี่แฟบออกมา ลงมาหน่อยเดียวครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแตปูซูครับจาก skywalk พอเราออกมาเจอถนนใหญ่ฮะประมาณ1 นาทีเองนะมานี่ครับสะพานแตปูซู มันเป็นสะพานที่ พิเศษแบบนี้นะครับตะเอ๋ นี่คือสะพานแตปูซู ก็คือสะพานแขวนไม้นะแขวนเดินก็โยกเยกโยกเยกนะข้ามแม่น้ำอันนี้เลย แม่น้ำปัตตานีมั้ง เราก็มาเดินเล่นนิดๆหน่อยๆครับก็เป็นแบบ สีสันนะให้เดินสะพานแขวนเพราะว่าสะพานแขวนเราจริงๆก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายนะ มันก็มีน้อยนะไม่ค่อยจะแขวนกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็สร้างจริงจังเลยสะพานแขวนมันก็ได้ฟีลลิ่งดีนะ ประมาณนี้ครับพามาแค่นี้แหละ นิดๆหน่อยๆ <laughs> ไปกลับได้ และตอนนี้ผมก็ชูแวบมาอยู่ที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วครับไปครับไปดูห้องพักของเราปึ๊บ <laughs> นี่ก็คือห้องพักของเรานะครับนี่คือเตียงนอนนะขนาด6 ฟุตเลยครับใหญ่โตโอฬารดีไซน์ของเขานะฮะ มีแอร์ทีวีตู้เย็นพร้อมเลย และห้องพักแห่งนี้ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่วันละ780 บาทนะฮะแล้วก็มี800 900แล้วแต่ขนาดไทยนะแต่นี่คือเริ่มต้นครับ780ก็ตีไปอ่ะ800ไม่เกินมีทอน และมื้อเย็นของเรานะฮะก็จะมากินกันที่ร้านนี้ครับชื่อว่าทารานะ เป็นร้านแบบซีฟู้ดครับผมเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วล่ะ โคตรเด็ดอ่ะหมดซะแล้วโอ้ย เอาหอยอื่นแทน นี่คือหอยหวานเหรอครับ เอาหอยหวานหนึ่งหอยแมงภู่หนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมากินหอยแครงให้หายคิดถึง ขอบคุณครับผมโอ้พี่เขาแบ่งหอยแครงให้เรากินนะครับนี่เพราะว่าหอยแครงร้านนี้ตัวโคตรใหญ่นะผมว่าสุดยอดนะพี่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะ
พรุ่งนี้อาจจะไม่ใหญ่เท่านี้
ถ้าเป็นไปได้ครับพี่ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
หรืออาจจะไม่มี
เดี๋ยวผมจะแบ่งหอยแมงภู่กับหอยหวานให้พี่ด้วยมาเราแลกกันแลกกันมาครับเรามาลองหอยแครงของร้านทาราเลยนะคือแบบว่าที่สุดแล้วฮะในประเทศไทยนี่ผมไม่เคยเจอ หอยแครงที่ไหน เด็ดเท่าที่นี่มาก่อนแล้วนะนี่เลยครับตัวเป้งโคตรๆแล้วก็สดมากๆครับกินทีไรก็อร่อยทุกที แล้วก็จัดการ <laughs> จิ้มน้ำจิ้มเลยฮะ โคตรดีครับหอยแครง นี่ฮะอันนี้แบบเลือดเยิ้มๆเลยนะ ต้องจัดเลยนะสำหรับสาวกหอยแครงนะ พาราจังหวัดยะลาครับ โอ้ครับมาเร็วมากครับผมต่อกันเลยกับข้าวผัดปูนะ หอมครับอร่อยมาก แล้วสั่งไปมี2หอยฮะ <laughs> วันนี้เป็นเมนูหอยฮะ3หอยและหอยที่เราสั่งไปก็มาแล้วนะฮะเป็น หอยแมงภู่เผานะโอ้โหให้โคตรเยอะแล้วก็เป็นหอยหวานเผานะฮะ จัดหอยแมงภู่เผากันเลยดีกว่า นี่ฮะตัวประมาณนี้นะตัวมาตรฐานนะ แต่ว่า ความเด็ดก็คือความสด แล้วการเผาได้ที่ เผาได้มีความชุ่มฉ่ำอยู่นะไม่ได้เผาจนแห้งนะ เปิดให้ดูแล้วนะปั๊บนี่อย่างนี้ เผาพอดีมากเลย ยังมีความฉ่ำน้ำอยู่นะฮะ เริ่มกินก็อร่อย จะหอมมะนาวแล้วก็มี น้ำตาลปี๊บนะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเผ็ดๆและนี่ก็คือ หอยหวานโอ้โห ควันฉุยเลย โอ้กลิ่นหอมมาก ไอ้หอยหวานนี่กลิ่นมันหอมนะหอมแบบหอมควัน เอาออกมาง่ายมากเลยครับ โอ้ อร่อย ประมาณนี้ครับสำหรับมื้อเย็นวันนี้